พายเรือไปเก็บผักบุ้งกันจ้า พายเรือไปเก็บผักบุ้งกันเนาะ ยามเช้ายามเช้า ออกมาดูแลบ่อปลายามเช้าเนาะ พายเรือไปเก็บผักบุ้งกัน ไปกันเลย ผักบุ้งงามงามอยู่ตรงโน้น พี่นงจะให้ดู น้ำเยอะขนาดไหน <laughs> น้ำเยอะขนาดไหน บ่อปลาพี่นงนะเนี่ย บ่อใหญ่ ไม่รู้จะมีปลาเข้ามาอยู่หรือเปล่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าถ้าน้ำลงพี่นงก็จะวิทหมดเลยจ้ะเนี่ย วิทบ่อหมดเลย แล้วก็จะ เอาปลาที่อยู่ในที่วงล้อมอะลงมาปล่อยในบ่อใหญ่เนาะ เพื่อให้น้องได้โตไวๆ พี่นงคิดว่า ปีใหม่ก็ไม่ได้ขายหรอกค่ะ น่าจะเป็นสงกรานต์เนาะ สงกรานต์น่าจะได้ตัวละ ได้ไซส์เขา ไซส์ได้ไซส์เขาก็เราก็จะได้ร้อยกว่านะ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ อะไรประมาณนี้ ถ้าเราได้ไซส์เขา โห ผักบุ้งเพื่อนๆ เต็มเลย ดูก่อนนะมียอดหรือเปล่า ใครก็มาเก็บ ใครก็มาเก็บ ดูก่อน จะมียอดหรือเปล่า เบรก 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 มันจะเป็นผักบุ้งยอดแดงนะเพื่อนๆ เป็นผักบุ้งยอดแดง นั่งใหม่ ยอดใหญ่มากเลย ดูดูยอดผักบุ้ง เราเอาแต่ยอดยอดเนาะ เด็ดเอาแต่ยอดยอด ไปผัดผักบุ้งไฟแดงผัดจิ้มน้ำพริกเผาได้ พี่น้องชอบกินผักบุ้งที่มีใบ ใบกินใบมันนะ ผัดแล้วก็กินใบมัน เอาไม่เยอะ เก็บผักบุ้ง น้ำท่วมโฉงเฉง ปลานะปลามาใส่อยู่ในนี้ จุ๊บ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 เลย พรุ่งนี้กฐิน กฐินวันที่สิบสองเนาะวันที่สิบสามพี่นงก็ จะกลับบ้าน บึงกาฬไปหาพ่อเนาะ แต่พี่นงรับกฐินไว้ รับกฐินไว้ก็เลยยังไม่ได้ไป นั่งข้างล่างดีกว่า เสียว เสียวโต๊ะโค่น พรุ่งนี้วันที่สิบ สิบสองนะกฐินวัดเกียงไกรเหนือ พอจ้ะ พอแล้วได้หอบนึงแล้ว พอ <laughs> พอแล้วนะ เดี๋ยวเราไปผัดกันนะ น้ำท่วมก็กินผักบุ้งนะ บุ้งน้ำท่วม ฮึบ นั่งโต๊ะ นั่งโต๊ะ รอหน่อยเนอะ เมื่อคืนลืมมีดไว้ รอหน่อยเด้อ เดี๋ยวจะพาไปแล้ว ไปกันเลย อุ้ย น้ำท่วม พาพี่น้องพายเรือ พี่นงเคยบอกเพื่อนๆเนี่ย มันไม่น่าเชื่อนะ เออ เรายังเดิน เรายังขับรถอยู่แถวเนี้ย แต่เวลาน้ำมาเต็มเลยเพื่อนๆ เพราะว่าเราอาศัยเลี้ยงปลาอยู่ในบึงบอระเพ็ดค่ะ น้ำเขาก็จะท่วม ทุกปีนะ เดี๋ยวพี่นงให้ดูรถไฟนะ รถไฟมาพอดี รถไฟบางป่า